สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Monster Hunter Rise Sunbreak อีกครั้งหนึ่งนะครับผม มาตอนนี้นะครับเราก็จะมา ลุยกับมอนสเตอร์ที่เหลือนะครับ ด้วยเกราะใหม่ของเรานะครับผม
A special quest has been added.
มาวันนี้ เราก็จะมาปราบตัวเจ้งเควเมื่อคราวที่แล้วนะครับ ที่เราลุยไป เราก็ได้มอนสเตอร์ตัวใหม่มาเป็น Malzeno Primo Deer อ๋ออ่านไม่ค่อยออกนะครับ แต่ว่าดูจาก reward แล้วเนี่ย ถ้าทางจะหนัก อันนี้เดี๋ยวผมมาเก็บตัวที่เรียกว่าน่าจะธรรมดาก่อนแล้วกันนะครับ ก็ขอเริ่มจากตัวนี้นะครับ เอาตัวนี้แหละ แล้วก็เอามิโมโตะไป โอเค
Best of luck.
ประมาณนี้ครับ สำหรับตัวนี้ผมไม่รู้ว่า
How are things?
เขาแพ้อะไรนะ เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะครับ เมจิกุ โดยปกติก็จะเป็นสายฟ้า แต่ว่าเป็นตัว พิเศษแล้วเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
I'll be here when you need me.
แต่ว่าเป็นสายฟ้าก็แล้วกัน Transfer item โอ้เอาของก่อน โอเคตึ๊ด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  น่าจะครบนะครับ เอาของไปเผื่อจับก็ได้ แล้วก็เปลี่ยนอาวุธนะครับ เป็น สายฟ้า มา310 โอเค ที่เหลือก็น่าจะโอเคแล้วครับ งั้นเราก็ ไปลุยกันเลยไหนเกือบ กินข้าวก่อนนะครับ
Good to go.
Oh, sweet.
เช็คได้จากมุมซ้ายบนนะครับ ว่าเรากินข้าวหรือยัง อันนี้ไปก่อน เฮ้ย
Enough of that.
โอเค มีรูปดังโงะก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ที่เหลือก็ไปลุยกันเลย ทับศีลตัวเป็นตัวใหม่ครับ ผมลืมมอนสเตอร์พวกนี้ไปหมดแล้ว อุ๊ย
Ripe fiery fruit falls from the skies,
อุ๊ย
grown with intention to ignite and combust. A shower of flames engulfing their prey.
ระเบิดอะไรเนี่ย
And at the end of this sea of billowing fire, its irate master will finally show its form.
นะครับ เริ่มเลยครับ ผมเป็นด่าน Volcano ครับ แล้วก็เดินไกลนิดนึง ต้องใช้ เมล็ดเงาด้วยเหรอ โอเค ลองดูก่อน อยู่ใกล้มากครับ แต่ว่าเราคงต้องไปเก็บ พวกอันนี้ให้เรียบร้อยก่อน ปึ๊บ
Mine now.
จะมีของ โอเค เจอละ ปุ๊บ เราดูลาดเราก่อนได้นะ อยู่นี่นะครับ ลองดูกันเลยอ๋อ แล้วก็น่าเสียดายอ่ะ แล้วก็ต้องไปเอานิดนึงอ่ะ
Give me all you got!
ไม่ได้ตั้งใจ แต่ว่า ขอลุยก่อน
Say now.
ขอลุยก่อนนะจ๊ะ โอ้ย มา คนละมา คนละมา คนละมาสิ โอ้ย ระเบิดของนายนี่มันช่าง นี่แหละเกิน หมดพอดี ไม่ได้ตั้งใจจะมาสู้ ขอโทษด้วยครับ เดี๋ยวกลับมานะ
Bye-bye!
ต้องซัดก่อนนะตอนนี้ พอดีได้ โอเค พอดีได้ ตาดีได้แต่ละเสีย โอเค แค่นี้แหละ นะ เดี๋ยวกลับมาใหม่ กลับมาใหม่พวก หนีก่อน หนีก่อน สู้ต่อยตอนนี้ก็ตายเปล่าๆนะครับ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาครับ พอดีมันประสบเหมาะเจาะพอดีเฉยๆนะครับ ของก่อน ปึ๊บ
Let's go! Give me some of that sweet ore.
โอ้ แร่มา ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้ไม่ค่อยเห็นสีเขียวเท่าไหร่ครับ นี่ก็เป็นแร่ยูนิค ปึ๊บ โอเค ก็ไปเก็บของยูนิคอีกอย่างหนึ่ง โอเคครับ ไปหาที่อื่นต่อ ไปเลย
Ride like the wind!
โอเค ไม่ค่อยเจอสีเขียวเลยครับ ตามทางไป สีเขียว สีเขียว
I hope Master Hojo is doing okay.
นู่นนู่นนู่น เดี๋ยวค่อยลุยทีเดียวนะจ๊ะ นายจ๋า อ่ะ แต่ผมว่าก็น่าจะพอแล้วล่ะ เดี๋ยวเรา ไปหาเขาเลยครับ แป๊บเดียว มีแมกนามาโลอยู่ด้วย อย่าเพิ่งไปไหนนะ เจอแล้ว นี่จ้ะ กันไหม ไม่กันนะครับ ก็บวกครับผม กันพอดี จะระเบิดแค่ไหนกันเชียวโถ ว้าย เกาะแข็งครับผม เกาะแข็งจ้ะ ว่าไงจ๊ะ โอ้ สายบินเหรอ สายบินเหรอ เดี๋ยวโดนแน่ สายบินเดี๋ยวโดนแน่ โดนแน่ โอ้โห กินยาเลย ผมวางระเบิดตลอดครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ผมก็จะจอง โอ้ ระเบิดเต็มไปหมดเลยครับ นี่ไงเรา ระเบิดเยอะนักใช่ไหม ปึ๊บ โอ้ ขอหนึ่งที ขอหนึ่งทีก็ไม่ได้นะครับ ไม่โดนเฉย โดนโจมตีต่างหาก มาวัดกัน ผมไม่อยากตาย เลย นี่ไง อยากหางขาดแล้วไง เอาหางมารับอย่างเดียว หนีไปแล้วอะไรวะ
Let's go! Need to sharpen this thing!
ตามไปครับ หนีกันหมด มอนสเตอร์หนีกันหมด นี่ไงจ๊ะ ปึ๊บ นี่ไงจ๊ะ ว้าย ผมอยากจะซัดคนหนึ่งทีนะ
Now it's personal!
อะโถ แถมจะโดนอีก
Watch out for the monster!
โอ้โห มันระเบิด แรงกว่านั่นเองครับ <coughs> แล้วก็อันใหญ่ขึ้น แล้วก็ รัวขึ้น ก็ถือว่า สมน้ำสมเนื้อกัน นะจ๊ะ ตุ้มตามตุ้มตามเป็นไงล่ะ งงไปเลย งงไปเลยลูก มาระเบิดอะไรกันตอนเนี้ย ไม่รู้ว่าคุณจะบึ้มลงมา บึ้มลงมาไหม ไม่บึ้มครับ บึ้มมาตอนนี้ ตอนที่เลิก ตอนที่เรากำลังจะโยนไอ้นี่ครับ ว้าย อะไรครับผม มันจะไกลไปแล้ว พวก ว่ายพวก นี่ไงเรา ตุ้มตามตุ้มตามไม่โดนนะครับ
Thanks a bunch. This one's all for you!
ตีกันไป เออ เออ อืม อ่ะ ค่าธรรมดามากครับผม
No more holding back!
โอ้ มาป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 า อืม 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 ไม่โดนเลย ฟันรัวมากครับ
I'm gonna get you!
นี่ไง แค่นี้ก็พอ แต่ผมยังไม่ได้อาวุธ ขั้นสูงสักอันเลย ต้องมีสักวัน ต้องมีสักวัน ชอบบิน ชอบบิน นี่ไงเราชอบบินก็ร่วงมาดิ ไม่ยอมร่วงครับ แต่ทำให้ร่วงมา ร่วงยัง ไม่ยอมร่วง ไม่ยอมร่วงใช่ไหม ซื้อได้เยอะ ค่อนข้างมาก นี่ไงจ๊ะ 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 ว่าไง ว่าไง ว่าไงทำอะไร ชึบ เก็บก่อนครับ แล้วค่อยว่ากัน ไม่ปล่อยมาแล้วเหรอ โอ้โห โดนจนได้ ไม่น่าไปท้าเขา นี่ไงจ๊ะ ไม่โดนก็ไม่เป็นไรเอ้ย ขอหนึ่งทีเถอะ โอเค อยู่โน่น โดนระเบิดแน่นอน การพานพอดีครับ จะรัวก็ไม่เท่าไหร่นะ โอ้โห โอ้โห โดนจนได้ เรียกว่าโลภนะครับ จะเก็บพวกของพวกนี้ เก็บหมด เก็บหมด มาเลยพวก ไม่ยอมมาครับ โอเค ก็โดดหลบได้ครับผม โอ้ย อย่างนี้ต้องกลางแล้วเคส โอ้โห ไม่ไหวแล้วครับ เติมพลังก่อน เราไปกลางอาณาเขตกัน กลางอาณาเขต หนีเหรอ อะไรนี้ หนีไปแล้วนะครับ งานต่อ เราเปลี่ยนก่อนแล้วก็คือง่ายขึ้นเยอะ พวกนี้ก็คือน้อย ปึ๊บ ไม่ได้ตั้งใจจะตัดหาง แต่เอาหางมาให้ตัดเองนะคุณนะ นี่จ้ะ กระโดดลงมาเลย <laughs> เออ มา ไม่กลัวเท่าไหร่ แล้วจะมีคนเป่าฮอนไม่ใช่ไหม มีด้วยนะครับ โอ้โห ขอสักทีเถอะ ป้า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  ไม่น่านานครับ ถ้ามาตรงนี้ ตูม ชนต้นไม้ได้ไหม ชนไม่ได้ หน้าแตกไปเลย ขอตัดทิ้ง นี่นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ ตัดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรจ้ะ มองอาจจะมองยากนิดนึง เพราะว่าผมตะลุมบอลหนักไปหน่อย แต่ รับรองงานเข้า <coughs> ไม่โดน ตัวนิดเดียว แต่เราโดนเต็มๆ โอ้ย โดนอะไรไปอ่ะ ยังไม่ลดเลย มีอะไรไหม มีอะไรมะนาว ล้มอีกแล้ว ล้มอีกแล้ว ถ้าล้มหนักขนาดนี้ จับก็เลยดีไหมจ๊ะ
I needed that.
สักทีไหมจ๊ะ นี่ไงจ๊ะ ใกล้ๆนี่ เราแค่หลบให้ดีครับ <coughs> หลบไม่ดีก็เป็นแบบนี้แค่นั้นเอง เออ หนีก่อนหนีก่อน นี่ไงจ๊ะ มันหมดพอดีครับ เสียดาย แน่ โอ้ ล้มอีกแล้วครับ ล้มแล้วล้มอีก แบบนี้ สัญญาณดีแน่นอน สัญญาณจบไวต้องมาแล้ว อื้อหือ ไปไหนแล้ว วาย หาไม่เจอครับ นี่ไงแล้วไม่ขาดสักทีฮะ อะไรวะ ไม่ขาดสักทีขาดได้ว่า มันไม่ขาดสักที ท้าหนึ่งทีจะขาดไหมไม่ขาดก็ต้องขาดแล้วล่ะ หลบไปก่อน ว่าไงจ๊ะ โกรธเหรอครับผม ต้องขออภัยด้วยนะครับผม
I'm gonna get you!
นี่ไงจ๊ะ ตูมตามตูมตามตูมตามตายแล้วด้วย ใครตายไปก่อนเราก็ไม่รู้ แต่ที่รู้คือ ต้องโดนอย่างนี้แน่นอน โอ้ นี่ไงครับนี่ครับผมยังฉีกคุณไปแล้วนี่นะ ไม่โดนหรอกครับผม
This is the end of the line for you!
ตายแล้วจ้า แน่นอนครับผม
Quest complete!
ซัดหลักขนาดนี้ จะไม่ตายได้อย่างไร
All right, let's see what we have.
มินาโตะยืนซึมเลยครับผม ยืนแฮงไปเลยมั้งน่ะ
Carve, carve, carve.
มาคุยกับเพื่อนหน่อยไหม ถือว่าซัดได้มันมากครับตัวนี้แล้วแถมเราไม่ต้องกลัวตายเพราะว่าเกาะเราหนานะครับ เรียบร้อยแล้วเหรอ ชาร์จ2 อันได้หายต่างหาก
All right, let's see what we have.
คิดว่าน่าจะสบายๆนะครับ โอ้ของ โอเค piece of cake มากๆครับ
On to the next one.
ก็ได้ของพอสมควรครับใช้เวลาไปก็นิดเดียววันนี้ ดีมาก กลับมาแล้วนะครับ มีคนอยากคุยกับเราด้วย ใครนะ
Good to see ya.
คุณอาโร มาแล้วผมกำลังคิดอยู่เลยว่าเมื่อไหร่จะได้ลุยกับพวกนี้สักที Go and Rathian ลุยที่ tower นะครับ
Change our minds, did we?
ว้าวว้าว ว้าวว้า ว
It's great to see you.
มาไม่หยุดสักทีครับ
There's a special gift for you.
โอ้ย โอ้ย นี่อะยังไม่รวมต้องมี quest 2ตัวพร้อมกันนะครับ แล้วผมก็จะบ้าเล่นไปเรื่อยๆเลยนะ สุดยอดไปเลย โอเค ถือว่า
I hope we can talk again soon.
สนุกมากครับวันนี้
How are things?
มาดู
Ooh, I'm itching to get started.
ดาบสุดยอดของทางเขาไปครับ ถ้าซื้อได้เราก็ซื้อเลยเนาะ แต่ไม่น่าจะซื้อได้หรอก ผมไม่แน่ใจว่าอยู่ไหน
Smile is the main reason I've been banging away at the smithing stuff for so long.
ผมว่าน่าจะเป็นอันนี้ แหละ แต่ว่าอาจจะ ต้อง มีแมกนามาโร่มาเรื่อยๆครับ ไม่แน่ใจ เราไปดูเกาะก่อน
Let's get you fixed up then, shall we?
เกาะ มีมาใหม่ไหม อันนี้เหรอ อ๋อ อันนี้นะครับ ดูก่อน อ๋อ น่ารักดีนะครับ ความสามารถก็เยอะมากนะครับ โอ้ ชอบเอียปัก กับ Speed Eating นะครับ ทำให้กินได้เร็ว แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้กินแล้วนะ ตุ๊ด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  โอเค ดีดีดี
I'll put everything Master Hammond taught me to good use. I can swing whatever you need.
แต่ตอน นี้เงินหมดแล้วครับ อัพเกาะ
See you soon!
โอเคครับ ดูแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรละ ไงก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับที่มารับชมรับฟัง เดี๋ยวเรายังเหลืออีกหลายตัวนะครับที่เราอยากจะสู้แล้วก็ต้องเคลียร์ต่อไปนะครับ ไว้เจอกันโอกาสหน้าว่าเราจะสู้กับตัวไหนนะครับ ขอบคุณทุกคนมากเลยครับผม สวัสดีครับ